ครับสวัสดีครับ Nakarin มีดหมอยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่การเยี่ยมชมเครื่องรางหรือว่ามีดหมอของหลวงพ่อเดิม และก็ถ้าพูดถึงหลวงพ่อเดิมก็จะเป็นที่ทราบกันในนามของเทพเจ้าแห่งเมืองสี่แควหรือเทพเจ้าแห่งเมืองปากน้ำโพ และก็ที่สำคัญก็ต้องบอกว่าในเมืองปากน้ำโพนั้น ยังเป็นเมืองแห่งพญามังกร และก็ยังมีหลากหลายผู้คนหลากหลายเชื้อชาติที่เข้ามาพึ่งพาบุญญาบารมีของหลวงพ่อเดิมในยุคนั้นสมัยนั้น และก็อย่าลืมนะครับท่านไหนต้องการที่จะเข้ามาทักทายกัน หรือว่าต้องการที่จะเข้ามาทำความรู้จักกันให้มากขึ้น ก็อย่าลืมกดเข้ามาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก หรือว่าจะเป็นอีกหนึ่งช่องทางนั่นก็คือเป็น ไอ ดี ไลน์ ของผมเป็นภาษาอังกฤษเพียงท่านพิมพ์คำว่า B I G O N E ตามด้วยหมายเลข เก้าเก้า ปิ๊กวันเก้าเก้า เพียงแค่นี้ก็ เข้ามาทักทายกัน เข้ามาทำความรู้จักกันทาง ไลน์ หรือว่าทางข้อความของผมได้ในทุกๆวันนะครับ เอาละนะครับ วันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวันที่ผม Nakarin มีดหมอได้มีโอกาสนะครับ เข้ามานั่งพูดคุย เข้ามานั่งทักทายนะครับ ก็ กับแฟนคลับทุกๆท่านก็ อย่าลืมนะครับ หากท่านไหนที่เข้ามาติดตามรับชมเมื่อท่านเข้ามาติดตามรับชมแล้ว หากท่านเห็นว่าในแต่ละคลิปในวิดีโอนะครับ ดูดีแล้วก็มีประโยชน์ก็ เป็นอย่างนั้นนะครับ ก็อย่าลืมเข้ามาช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม แล้วก็ที่สำคัญยิ่งกว่านั้นนะครับ ก็สำหรับท่านใหม่ๆที่เข้ามาติดตามรับชม หากท่านชมแล้ว ท่านติดตรงไหนท่านมีข้อสงสัยอย่างไรก็อย่าไปเก็บปัญหาอย่าไปเก็บข้อสงสัยเอาไว้เพียงคนเดียวนะครับ ก็หมายความว่าติดตรงไหนก็คือให้ถามเข้ามาได้ตรงนั้นเลยนะ ก็ให้กดเข้ามาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก นะครับนะ เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก ในทุกๆคำถามนั้น Nakarin มีดหมอก็มีคำตอบให้กับทุกท่านนะ ยกเว้นเพียงคำถามเดียวและคำตอบเดียวนะครับ ก็ที่ขออนุญาตเอาไว้ก็จะไม่ได้ตอบให้ ทุกๆท่านนะครับนะ ก็คือในเรื่องของเกแท้นะ อ่าก็เนื่องจากว่ามันเป็นคำถามก็ฟังดูแล้วนะครับนะ ดูว่าเหมือนจะดี แต่ถ้าตอบไปแล้วมันเป็นข้อเสียมากกว่าข้อดีนะครับ ก็ อย่าไปเขาเรียกว่าไม่ตอบดีกว่านะ อ่าก็ อ่า ที่ ท่านไหนนะครับก็อยากจะสอบถามผมว่าก็คือลองเข้าไป ดูในแต่ละคลิปในวิดีโอนะครับเพราะว่ามีแต่ละยุคแต่ละเล่มนะครับก็ได้บอกถึงยุคถึง ช่างต่างๆเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะ ก็ ยังไงค่อยๆเข้าไปนะครับนะ ลองไล่ดูเพราะว่าในแต่ละคลิปในวิดีโอนั้นก็ได้บอกนะครับนะที่มาที่ไปเกี่ยวกับมีดของแต่ละเล่มเอาไว้นะ เอาละนะครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวันนะครับที่เราได้มาพบปะและพูดคุยกันนะครับนะผมก็ หลักๆในการที่มานั่งทำคลิปนะครับก็ต้องการที่จะนำเอา วัตถุมงคลหรือว่าเครื่องรางต่างๆนะครับนะโดยเฉพาะมีดหมอของ ครูบาอาจารย์ของเรานะครับในเขตภาคเหนือตอนล่างนะ มาทำการเผยแพร่นะครับนะมาต้องทำการให้ อยากจะ เอามีดหลากหลายยุคนะครับนะโดยเฉพาะมีดหลวงพ่อเดิมนะที่ท่านเห็นอยู่ในขณะนี้เอามาให้ท่านได้รับชมว่ากันง่ายนะครับนะ ก็อยากจะให้ท่านก็คือได้รับชมกันนะครับนะด้วยสายตาอันแหลมคมของท่านก่อนนะ อ่าก็เมื่อท่านชมแล้วก็ท่านติดตรงไหนมีข้อสงสัยอย่างไรก็นั่นแหละครับก็สามารถที่จะติดต่อสอบถามเพิ่มเติมนะครับนะกันเข้ามาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก นะครับนะ เอาละนะครับวันนี้ก็ผมจะได้นำเอานะครับก็ เป็นมีดเล่มนี้นะครับนะ อ่าก็เป็นมีดด้ามไม้นะครับแต่ก็ไม่ใช่ด้ามไม้ธรรมดานะครับเป็นด้ามไม้ที่แกะ ลายนะครับนะ ท้าวเวสหรือว่าแกะเป็นพระนารายณ์นะครับนะเป็นพระนารายณ์ก็ ที่สำคัญก็คือที่วางไว้ด้านล่างนะครับที่ท่านเห็นอยู่นะครับจะเป็นมีดขนาดใหญ่ นะเป็นมีดของหลวงพ่อเดิมนะครับเป็นมีดขุดว่านนะ แล้วก็ที่ท่านเห็นนะครับเป็นผ้า อยู่หน้า กล้องขณะนี้นะครับหน้าจอขณะนี้ก็จะเป็นผ้ารอยเท้านะของหลวงพ่อเดิม ท่านได้ สร้างเอาไว้นะครับตั้งแต่ปีพศสองพันก็คือสี่ร้อยแปดสิบสามนะ ซึ่งเป็นปีที่เขาเรียกว่านะครับนะ ในยุคที่สงครามโลกครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองนะครับที่เกิดต่อเนื่องกันมายาวนานนะ ในยุคนั้นสมัยนั้นต้องเรียกว่าใครๆก็อยากจะ เขาเรียกว่ามีนะครับนะผ้ารอยเท้าของหลวงพ่อเดิมเอาไว้ว่ากันง่ายนะ เอาละครับก็วันนี้นะครับจะนำเอาเป็น มีดเล่มนี้นะครับเป็นมีดเล่มนี้ขออนุญาตนะครับก็จะหยิบนะครับให้ท่านได้ เห็นนะครับให้ท่านได้ดูนะครับจะจะเลยนี่นะครับนะ เป็นมีด ที่ท่านเห็นอยู่นะครับเป็น เรียกว่า สีไม้ลายมือนะครับนะก็คือของศิลปะของช่างสอนนะครับนะ มีเล่มนี้เป็นศิลปะของช่างสอนนะ ก็แกะ ลายด้วยเรียกว่าด้ามนี้แกะ พระนารายณ์นะครับนะพระนารายณ์ก็ แต่อีกด้านหนึ่งนะครับอีกด้านหนึ่งก็จะแกะเป็น ท้าวเวสนะครับนะเป็นท้าวเวสนี่นะก็นะครับก็ เอามาให้ท่านได้รับชมนี่เป็นแบบนี้นะครับนะ เรียกว่ามีความงดงามมากเลยทีเดียวนะครับนะ ส่วนด้านข้างก็จะเป็นการแกะลายเขาเรียกว่าเป็นลายหางแย้นะ มีความปราณีตมีความงดงามมากๆเลยทีเดียวนะครับนะ นี่ก็ เอามาให้ท่านได้ชมนะครับนะที่สำคัญมีดเล่มนี้นะครับก็รวมด้ามฝักก็อยู่ที่ ประมาณ สิบ เจ็ด สิบแปด นิ้วเลยทีเดียวนะ อ่าก็มีเป็นมีดควานช้างขนาดใหญ่นะครับนะ อ่ามีดควานช้างขนาดใหญ่เป็นมีด ยุคกลางของหลวงพ่อเดิมนะครับนะแต่เป็นศิลปะของ ช่างสอนนะครับเดี๋ยวขออนุญาตจะหมุนนะครับนะ ให้ท่านได้ชมแหมในส่วน นี่นะครับในส่วนของปลายนะ นะครับนะเป็นแหมนี่จะผสมนะครับแปะตังเงินผสมแปะตังนะ อ่าก็เป็นที่ งดงามมากๆเลยทีเดียวนะครับก็มีเล่มนี้นะ อ่านี่ก็มาให้ท่านได้รับชมนะครับนะ เอาล่ะครับพอดูนะครับผมจะใช้เวลานะครับในการทำคลิปนะครับไม่ไม่มากนักนะครับนะจะ เดี๋ยวขออนุญาตนะครับนะจะ ลองไปดูในส่วนของภายในนะ อ่านี่นะครับก็ นี่นะครับนะ พูดถึงใบก็นะครับนะเต็มไปด้วย นะครับนะ เรียกว่า มนต์เสน่ห์เลยทีเดียวนะครับนะ อ่านี่ครับก็ เต็มไปด้วยนะครับนะ มีเล่มนี้นะครับนะเป็น ลายนาคเกี้ยวนะครับนะตอกลายนาคเกี้ยวเอาไว้นะเดี๋ยวขออนุญาตนะครับจะ ดึงนะครับฝักออกมานะ ทีนี้ก็ลองนะครับดูใน ส่วนของฝักนะครับนะ ในภายในของฝักนะ นี่นะครับก็ ภายนอกเมื่อสักครู่นี้ท่านดูก็ว่าเก่าอยู่นะแต่ข้างในนั้นก็คือเก่ายิ่งกว่านะครับนะ เดี๋ยวขออนุญาตนะครับก็จะวางในส่วนของ ฝักเอาไว้ก่อนนะครับฝักเอาไว้ก่อนที่นี้ก็จะมา ให้ท่านนะครับไล่ดูนี่นะ <coughs> นะครับ ที่สำคัญมีดเล่มนี้นะครับก็ ปลายด้ามนี้ก็จะตอก อักขระนะครับนะ มีรอยจานนะครับนะคำว่านะโมพุทธายะนะครับเอาไว้นี่นะก็ ไม่ค่อยชัดสักเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวจะให้ท่านดูนะครับให้ชัด นี่นะ นี่นะครับก็ โดนแสงนะครับนะ ปลายด้ามจะตอก นะครับจะตอก เป็นเนี่ยนะครับนะเป็น ยันประจำตัวของหลวงพ่อเดิมนะ ตอกคำว่านะโมพุทธายะเอาไว้นี่นะครับเรียกว่า นี่นะ นี่ครับก็ ในส่วนของ ปลายด้ามนะครับนะ นี่นะครับเรียกว่างดงามมากครับงดงามมากในเรื่องนี้นะ อ่านี่ครับก็ ให้ท่านได้ชมนะครับในส่วนของ รายละเอียดของด้ามก่อนนะ อ่านี่ครับก็ ครับ ที่ลองมาดูนะครับในส่วนของใบก็จะ เต็มไปด้วยในเรื่องของความเก่าและก็คราบไคลนะครับความเป็นธรรมชาติของ มีดเล่มนี้นะ อ่านี่นะครับเรียกว่า นะครับ เป็นลายนาคเกี้ยวนะครับเป็นศิลปะของช่างสอนนะ อ่านี่ครับเป็น นี่ครับ งดงามมากนะครับนะมองตรงไหนอย่างไรก็จะเต็มไปด้วยมนต์เสน่ห์นะ อ่าแล้วครับก็ บน สันมีดก็จะเป็นสันปะหมอนะ อ่ามีความ งดงามนะครับนะ มีดเล่มนี้เป็นมีดยุคกลางของหลวงพ่อเดิมนะครับนะเป็นศิลปะของช่างสอนเฉพาะใบก็อยู่ที่ ประมาณสิบสองนิ้วนะครับสิบสองนิ้วนะ ประมาณสิบสองนิ้วรวมด้ามฝักก็ สิบเจ็ด สิบแปดนิ้วเลยทีเดียวนะ อ่านี่นะครับก็นะตรงปลายมีดนะครับจะตอกคำว่าโตอุขนาดใหญ่เอาไว้นะแล้วก็เป็นยันใบพัดนะ ที่สำคัญก็จะเป็น มีดนาคเกี้ยวนะครับนะหรือว่านาคสมพงษ์ตามที่เราได้ ทราบกันนะครับนะ ก็ที่สำคัญนั้นนะครับก็บนตัวนาคก็จะตอกอักขระนะเอาไว้ นะครับตอกอักขระเอาไว้นะเท่าที่ดูแล้วก็น่าจะเป็น พระคาถาพระเจ้าสิบหกพระองค์นะครับก็หมายความว่ามีมีอักขระนะครับอยู่บน ใบมีดเล่มนี้ก็มีทั้งหมดสิบหกตัวนะ อ่านะครับนะ อ่าตอกคำว่านามานะอะนะครับนกนะกะกอนอะนะอะกะอังนะก็ ตอกเอาไว้ที่สำคัญบน หลังนาคนะครับจะตอกคำว่า เอ่อนามาพะทะเอาไว้นะครับนะ จะตอกนะ นี่ครับเรียกว่า มีความงดงามมากเลยทีเดียวนะครับนะ มีความงดงามมากเลยนี่นะก็ นะครับนะ ส่วนตรง โคนใบของมีดนะครับจะตอกคำว่าอรหังพุทโธนะ อรหังพุทโธนะครับนะ ก็ เป็นมีความงดงามมากเลยทีเดียวแล้วก็ตัวอุนะครับนะแล้วก็พระปิตานะ พระปิตาแล้วก็ตรงด้าน โคนสุดเลยนะครับนะของ ใบมีดก็จะเป็น เขาเรียกว่าเป็นยันตีนะ ยันแปดทิศว่ากันง่ายๆนะ อ่านี่นะครับก็ มีความงดงามมากเลยนะครับสำหรับมีดเล่มนี้นะ อ่าส่วนสันมีดก็จะหนามากนะครับนี่นะ อ่าหนามากเลยทีเดียวสำหรับมีดเล่มนี้นะ อ่าก็มี นะอ่าที่นี่มาดูในฝั่งนี้นะครับมาดูในฝั่งนี้นะอันนี้ที่ท่านเห็นอยู่จะเป็น ยันนะโมพุทธายะนะครับนะเป็นยันประจำตัวของหลวงพ่อเดิมนะที่ ได้กล่าวไปก็คือ เอ่อเบื้องต้นนะครับนะ อ่านี่นะครับเรียกว่าเป็นยันที่ ได้พบเห็นกันนะครับนะถ้าเป็นมีดหมอหลวงพ่อเดิมแล้วก็จะเป็น มักจะมียันนะครับนะ คำว่านะโมพุทธายะก็คือตอกเอาไว้นะครับนะแล้วก็เติมท้ายด้วยตัวอุขนาดใหญ่นะครับนะ แล้วก็ส่วนตรงด้านนี้นะครับก็จะเป็น เขาเรียกว่าเป็นบทอิติปิโสเรือนเตี้ยนะ ก็หมายความว่าได้ย่อเอาบทอิติปิโสทั้งบทนะครับนะมาย่อให้เหลือ นะครับนะ อยู่บนใบมีดนะครับนะเล่มนี้เพียงสองแถวเท่านั้นนะ ก็บทอิติปิโสเรือนเตี้ยก็ เป็นเขาเรียกว่าเป็นบทอิติปิโสนะครับนะที่เราท่องกันนั่นแหละนะครับแต่ว่า ถอดเอาหัวใจนะครับมาไว้ ตรงมีดเล่มนี้นะครับนะ อ่าก็คือถ้าเราจะอ่านแล้วก็อิติปิโสวิเสเสอิอิเสเสพุทธนามิอิอิเมนาพุทธตังโสอินั่นแหละนะครับนะ อ่าก็ อ่า สำหรับท่านที่อยู่บนเส้นทางเครื่องรางนะครับก็ พอจะทราบกันดีนะ ก็อย่าลืมนะครับก็ลองเข้ามาติดตามเยี่ยมชมดูนะครับนะหากท่านชมแล้ว เมื่อท่านติดตรงไหนแล้วก็ท่านมีข้อสงสัยอย่างไรนะก็ อย่าลืมนะครับก็ สามารถที่จะติดต่อสอบถามนะครับนะกันเข้ามาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก นะ เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก นะครับในทุกๆคำถาม ของท่านนั้นก็ย่อมมีคำตอบให้กับทุกท่านนะครับนะ เสมอนะครับต้องเรียนอย่างนั้นเลยนะ ก็อย่าลืมนะครับก็สำหรับท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับนะเมื่อเข้ามาติดตามรับชมแล้ว นะครับก็ ท่านติดตรงไหนมีข้อสงสัยอย่างไรก็สามารถที่จะ เขาเรียกว่าอย่าไป เก็บข้อสงสัยเอาไว้นะครับนะก็ให้ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก นะครับนะ เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก นะครับนะ อันนี้จะตรงปลายด้ามนะครับตรงปลายด้ามนี่ก็จะ ตอกนะครับนะ เป็นยันนะโมพุทธายะนะครับนะ เป็นรอยจานขนาดใหญ่เอาไว้ตรงนี้ นี่นะ นี่นะครับก็ นี่ครับให้ท่านได้เห็นชัดๆนะครับนะก็มันโดนแสงก็จะ ดูเห็นไม่ค่อยชัดสักเท่าไหร่นะครับ พยายามจะให้ท่านได้ชมให้ท่านได้เห็นนะครับนะ เป็นยัน นี่นะครับนะก็ นี่นี่นะครับก็คือชัดเจนอยู่นะครับชัดเจนอยู่นี่นะ นี่นะครับก็พยายามจะ ให้ท่านดูแบบชัดๆนะครับนี่นะ ยันนี่นะครับก็เรียกว่าเห็นชัดนะ เป็น ลายมือของหลวงพ่อเดิมนะครับนะ เอาละครับก็ตั้งแต่ต้นจนถึงเวลาขณะนี้ผมใช้เวลามาก็คืออยู่ที่ สิบหกกับ สี่สิบเจ็ด วินาทีนะครับก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับสำหรับท่านผู้ เข้ามาติดตามรับชมนะครับนะหากท่านชมแล้ว ท่านเห็นว่าในแต่ละคลิปในติดโอนะครับดูดีแล้วก็มีประโยชน์นะครับก็ อย่าลืมนะครับก็ให้ ช่วยกันนะครับเข้ามากดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามนะ หรือหากท่านไหนนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมแล้วนะครับโดยเฉพาะท่านใหม่ๆเมื่อท่านชมแล้ว ท่านติดตรงไหนแล้วก็ท่านมีข้อสงสัยอย่างไรนะก็ อย่าไปเก็บข้อสงสัยเอาไว้เพียงคนเดียวนะครับก็ติดตรงไหนก็คือให้ถามเข้ามาได้ตรงนั้นนะครับนะ แล้วก็ให้กดเข้ามาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก นะ เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก นะครับในทุกๆคำถาม ของท่านนั้น Nakarin มีดหมอมีคำตอบให้กับทุกท่านอย่างแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้ ผม Nakarin มีดหมอก็กล่าวคำว่าสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีครับ